สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนจ้า เอ่อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปกินหรือว่าคลิปเที่ยวนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เอ่อ สาวหวึ่ง สิมาแชร์ประสบการณ์จ้าเกี่ยวกับการเอ่อ ซื้อที่ซื้อที่นาเนาะจ้ะเนาะพอดีว่าไอ้สาวหวึ่งอะค่ะ เมื่อเอ่อ ประมาณพฤษภาปีที่แล้วอะค่ะ สาวหวึ่งได้แบบว่าไปหาซื้อที่เนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นที่นาแม่จ้ะ บัดที่นี่ เอ่อก็เห็นเห็นเอ่อคนรู้จักอะค่ะที่เขาเจ้าเป็นนายหน้าอยู่เพิ่นเอ่อ ได้รับมอบหมายว่าให้หาคนมาซื้อที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะแล้วที่นี่ พอดีว่าที่ตรงนี้อะ มันมันใกล้ใกล้กับหมู่บ้านสาวหวึ่งอยู่ไหมค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านในตำบลไหมค่ะ บัดที่นี่ สาวหวึ่งก็เลยว่าเอ๊ะ มันขนาดที่ที่ที่เราจะซื้ออะมันก็ มีพอมีเงินเอ่อซื้อตามกำลังไหมค่ะแล้วก็มันอยู่ใกล้บ้านมันประมาณ น่าจะบ่ถึงห้ากิโลเมตรนะคะ แบบว่ามันมันมันแบบว่าเราเราก็สามารถไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอิหยังมันมันได้สะดวกแม่นบ่ค่ะ บัดทีนี้ช่วงนั้นช่วงที่ซื้อแหมค่ะ ไอ้ แบบว่า ตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บเลยไหมค่ะพอดีว่าช่วงช่วงนั้นกลับบ้านเดือนพฤษภาของปี ปีหกสองไหมค่ะ สาวหวึ่งได้กลับไปทำธุระบัดทีนี้ก็กำลังหาหาที่อยู่พอดีก็มาเจออัน เอ่อที่ว่านายหน้าเพิ่นหาขายที่ดินไหมค่ะเพิ่น ก็เลยเห็นอยู่ในเฟซก็เลยอั่น ทักไปถามเพิ่นไหมค่ะก็เลยไปเบิ่ง แบบว่าไปเบิ่งที่นาแบบว่าช่วงเช้าไหมคะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายก็แบบปุ๊บปั๊บแบบว่าซื้อทันทีเลยไหมค่ะโดยที่ว่าบ่ต้องคิดอิหยัง ก็บ่รู้คือกันค่ะว่า <laughs> มันเป็นเพราะอิหยังที่แบบว่าบ่ได้ไปหาข้อมูลอิหยังแบบว่ามา support ก่อนที่จะซื้อไหมค่ะ บัดทีนี้ ในมื้อนั้นใช้เวลาแค่มื้อเดียวเดะค่ะที่แบบว่าอั่น ซื้อที่ตรงนั้นไหมค่ะ มันจักจั่งใดหรอกช่วงนั้นก็ได้แบบว่าอยากได้ก็อยากได้คักได้คักแบบว่าบ่ได้ตรวจสอบอิหยังเลยไหมค่ะบัดทีนี้พอดีว่าอั่น ก็เฮ็ดนาตามปกติเนาะค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็บ่ได้มีหยัง เพราะว่า ก็ เราก็ซื้อที่ตรงนั้นมาซึ่งเป็นที่นาเนาะเราก็ได้โฉนดอิหยังมาถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเราก็บ่ได้ตรวจสอบอิหยังว่าที่มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดซึ่งเอ่อได้ตรวจสอบแล้วแหมค่ะหลังหลังจากที่เราซื้อแล้วเนาะ เอ่อ นายหน้าที่ขายให้อะค่ะที่เป็นเป็นนายหน้าเนาะ ที่ที่หาที่ดินให้อะเพิ่นว่าที่ดินตรงนี้เป็นเอ่อที่ที่แบบเขาเจ้าเอามาจากไอ้อิหยังเกาะ ไปประมูลมาแหมค่ะไปประมูลมาเนาะซึ่งเขาเจ้าก็คนที่ซื้อน่ะเพิ่นก็ได้ราคาถูกแหมค่ะเพิ่นก็มาขายให้เรา ก็ ก็ราคาก็ ก็ถือว่าก็ ก็ฟังได้อะจ้ะก็สิว่าแพงก็ ก็แพงสิว่าพอดีแบบสมกับ เอ่อราคาก็ก็ว่าได้แหมค่ะบัดทีนี้ พออั่นให้คนอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนาให้แม่นบ่คะ เอ่อนาที่ที่ซื้อสาวหวึ่งซื้อไว้แหมจ้ะเพิ่นก็เลยว่าอั่น มีคนในหมู่บ้านหั้นบ้านอั่นหมู่บ้านที่ที่สาวหวึ่งไปซื้อที่ดินแหมค่ะไปซื้อที่นาน่ะ มาบอกว่านี่ที่ตรงนี้เป็นที่ของอั่น ผมเด้ว่าซั้น ก็เลยว่าอ้าวอิหยังล่ะน้อว่าซั้นซื้อมาแล้วถูกต้องตามกฎหมายเป็นหยังคือมีปัญหาซึ่งที่ที่สาวหวึ่งซื้อน่ะจ้ะ มันจะเป็นอ่าโฉนดเนี่ยจะติดเอ่อถนนไหมค่ะ ในโฉนดเลยคือที่ติดถนนประมาณสี่ไร่กว่าสี่ไร่สองงานกว่าๆเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ คือก็ว่าอั่นก็มีคนแบบมาขู่มาขู่ตลอดเวลาเลยว่าเอ้า ที่ตรงนี้เป็นที่ของผมเด้จั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังคือมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ถ้าเป็นที่ของเจ้าณตอนนั้นแม่นบ่คะ อั่นคือบ่เอาหลักฐานอิหยังมาแหมค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาเจ้าก็มา มาว่าให้กับคนที่สาวหวึ่งอะให้ให้เพิ่นเฮ็ดนาให้แหมจ้ะก็เลยว่า บ่ต้องไปสนใจดอกว่าซั้นก็เลยว่าจั่งซี้แหมจ้ะ พอทีนี้ก็เฮ็ดนาได้ได้ปีได้ปีหนึ่งพอดีเนาะจ้ะก็บ่ได้มีปัญหาอิหยัง ก็ หลังจากนั้นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังพอแต่สิมาเฮ็ดของปีนี้แหมค่ะปีหกสามนี่ กำลังสิไปหว่านข้าวเลยก็คือไถ คือตอนที่สาวหวึ่งอั่นไปซื้อแหมจ้ะสาวหวึ่งก็ไปปรับนาให้มัน ให้มันแบบว่าให้มันเรียบเสมอกันให้มันสวยงามแหมค่ะตอนนั้นนะก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะเพราะว่าเราซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งที่ไหนได้ก็คือว่า ในที่ดินน่ะ ที่ดินของสาวหวึ่งติดถนนสาธารณะเด้ค่ะก็เป็นเอ่อเป็นคลองยาวลงไปเนาะค่ะเนาะตรงข้างหน้าจะเป็นถนนสาธารณะ แล้วก็ บัดทีนี้ คนเดิมคนเก่าค่ะเขาบอกว่าอ้าวที่นี่เป็นที่ของผมเด้นี่ เขาเจ้าก็เลยว่าเขาเจ้าก็เลยเอิ่นคนที่ที่ที่มาแจ้งความจำนงว่าเป็นนาของเจ้าของอ่ะเพิ่นก็เลย เอ่อขุดดินถมในส่วนนั้นของเพิ่นประมาณสองงานเพิ่นว่านะคะแต่ณตอนนั้นเป็นหยังเพิ่นคือบ่เอาหลักฐานมาแสดงแหมค่ะ ก็เลยงงสงสัยอยู่ก็ ทางสาวหวึ่งนี่ก็ใจร้อนล่ะค่ะ ใจร้อนแรงก็เลยโทรโทรหาทางเจ้าของที่ที่สาวหวึ่งซื้อมาแล้วก็เอ่อที่เป็นนายหน้าที่เพิ่นหา เอ่อขายที่ดินให้แหมค่ะ ซึ่ง มันมันมันดีตรงที่ว่าอ่าถือว่าในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่คือว่าเจ้าของที่ดินที่สาวหวึ่งซื้อมานะ เขาเจ้าเป็นทนายพอดี ซึ่งเพิ่นไปประมูลมาจากกรมบังคับคดี ซึ่งเพิ่นบ่ได้บอกทั้ง สาวหวึ่งแล้วก็ แล้วก็นายหน้าที่ซื้อเอ้ยที่ที่ ที่ขายนั่นแหมจ้ะที่แบบหาลูกค้ามาซื้อเนาะ เพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดหยังเลยถึงสาวหวึ่งก็บ่มีความรู้ในการจะซื้อที่ดินที่หยัง ซึ่งตอนนั้นสาวหวึ่งก็บ่ได้ไปวัดไปหยังเด้ค่ะก็คือว่าเออมันมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายแม่นบ่ค่ะ ก็อันติดถนนเฮาก็ว่าติดถนน สาวหวึ่งก็เลยว่าเออมันโอเคได้มันติดถนนสาธารณะ พอที่นี่เขาเจ้าขุดดินถมเขาเจ้าว่าของเขาเจ้ามีที่ดินประมาณสองงานถัดจาก เอ่อ ถนนสาธารณะแม่นบ่ค่ะ บัดที่นี่สาวหวึ่งก็เลยติดต่อไปยังทนายที่เป็นเจ้าของเก่าที่สาวหวึ่งซื้อมา เพิ่นก็เลยดำเนินซอยดำเนินการให้เพราะว่าเพิ่น ได้ตกปากรับคำแล้วเพิ่นว่าถ้ามีปัญหาหยังให้แจ้งผมติดต่อผมเดี๋ยวผมมาเคลียร์ให้ว่าซั่นจ้ะบัดทีนี้ ก็เลยในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเข้ามาทนายเพิ่นก็เลย เข้ามาเอ่อคุยให้แหมค่ะเข้ามาคุยกับทางอบตให้ แล้วก็เรียกคนที่ว่าเพิ่นเพิ่นอ้างตัวเพิ่นว่า เพิ่นเป็นเจ้าของที่อยู่ข้างหน้าแปลงของสาวหวึ่งอะสองงาน ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยสาวหวึ่งก็บ่ยอมแล้วเพราะว่าซื้อมาตามกฎหมายเนาะมันมีถนนอยู่ข้างหน้าสาวหวึ่งก็บ่ยอมแล้วก็เลยให้ทนายนี่เพิ่นเข้าไปไอ้ คุยกับทางอบตแล้วก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง เอ่อปลัดอบตคนที่เกี่ยวข้องกับกรมโยธากับไอ้สำนักงานที่ดินคนที่เป็นคนอนุมัติแล้วก็ เจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงนะจ๊ะมาคุยกัน ซึ่ง เพิ่นก็ซอยได้ทางไอ้อบตเพิ่นก็ซอยแล้วก็ทนายเพิ่นก็เข้าไปคุยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าหลังจากว่าทำเอ่อการ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแล้วงบก็สิตกลงมา เพิ่นสิจัดการเรื่องนี้ให้ ความเป็นมาเป็นไปมันก็คือว่าจั่งซี้จ้ะว่าเป็นหยัง ที่ที่สาวหวึ่งไปซื้อมาติดถนนสาธารณะแม่นบ่คะ แปลงยาว บัดทีนี้มีคนอ้างว่าเป็นเจ้าของอยู่ หน้าแปลงของสาวหวึ่งสองงาน บัดทีนี้ มันเป็นมาจั่งซี้อะจ้ะพี่น้องจ๋า มันเป็นมาว่า ทางเอ่ออบตกับเจ้าของนาที่เป็นเส้นเอ่อเส้นตรงเข้าไปหน้าเอ่อในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ถนนสาธารณะน่ะ มันสิเป็นเส้นคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปลงไปหาทางนาสาวหวึ่งแม่นบ่คะที่ซื้ออะ บัดทีนี้ เขาเจ้าก็เลยตกลงความเห็นกันณตอนนั้นซึ่งสาวหวึ่งก็บ่ได้รู้เรื่องเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเจ้าคุยกันจั่งใด บัดทีนี้พอมันเปลี่ยนมือปุ๊บมันก็เลยมีปัญหาบัดนี้คือเขาเจ้ามาเฮ็ดปรับถนนใหม่แหมค่ะ ปรับถนนใหม่คือให้มันเป็นเส้นตรง บัดทีนี้ ที่ตรงที่สาวหวึ่ง ไปไอ้ที่ไปซื้อนะคะ มันก็เลยมีเจ้าของอยู่ตรงนั้นอยู่สองเกือบสองงานแหมค่ะเฮาก็เลยสาวหวึ่งก็เลยเออ กะในส่วนของเพิ่นก็เอาไปแต่ว่าสาวหวึ่งก็บ่ยอมแล้วเพราะว่า <coughs> ที่ของสาวหวึ่งอะมันติดถนนแม่นบ่ค่ะก็เลยให้เพิ่นทางอบตนี่เพิ่นจัดการให้ว่า ต้องเฮ็ดถนนคืนให้สาวหวึ่งเพราะว่าสาวหวึ่งซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายตามโฉนดมันมีถนน สาธารณะอยู่ข้างหน้า บัดทีนี้ทางอบตเพิ่นก็เลยเออ ยินยอมอะค่ะว่าสิเฮ็ดถนนให้ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมานี่สาวหวึ่งแบบว่า โอ้ยจะแม่นอักอุกอังเอาจ้ะพี่น้องจ๋าว่าอันซื้อที่มา ซื้อด้วยเงินน้ำพักน้ำแรงเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นหยังมันต้องมีปัญหาจั่งซี้นำในเมื่อเฮาก็ซื้อมาตาม ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้ก็เลยรอรออยู่จ้ะว่าอัน หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเดี๋ยวทางอบตเพิ่นสิเฮ็ดถนนคืนให้ให้มันถูกต้องเลย สิบ่ได้มีข้อครหาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาเจ้าก็บ่ได้แบบว่า เอ่ออิหยังก็ ไอ้พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยเขาเจ้าก็โอเคนะตอนนั้นแต่พอมันเปลี่ยนมือมาปุ๊บนี่ มันก็เลยมีปัญหาแม่จ้ะ นั่นแหละจ้ะก็เลยมาเว้าแชร์ให้ฟังว่าก่อนที่จะซื้อที่ไร่ที่นาที่หยังก็สร้างจ้ะให้ตรวจสอบก่อนให้ดี ว่าที่ตรงนี้มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดให้ไปสืบเอ่อบริเวณเอ่อ พื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าชาวบ้านที่เพิ่นรู้เนาะค่ะเนาะสิได้บ่เกิดเหตุการณ์ คือสาวหวึ่งนี่ล่ะค่ะมันคาราคาซังอยู่แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าอบตเพิ่นแบบว่า ช่วยเหลือให้ความช่วยช่วยเหลือแหมค่ะ โอ้ยตอนนั้นโอ้ยอุกอังเอาแฮงแบบว่าทุกข์ใจแฮงหลายจ้ะ โทรแบบ โทรแบบโอ้ยจักสิโทรหาทนายจักสิโทรหาอบตจักสิโทรหาไผแหน่แบบว่าวุ่นวุ่นวายแฮงค่ะตอนนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยรอรอเพิ่นอยู่ก็ขอบคุณทางไอ้ อบตเพิ่นอยู่จ้ะ กับทางทนายเพิ่นก็ยังบ่ปาบ่ถิ่มเนาะจ้ะเนาะ ค่ะมื้อนี้สาวหวึ่งก็มีเอ่อมาแชร์เพียงเท่านี้ล่ะจ้ะจั่งใดก็ขอให้ พี่น้องเนาะจ้ะเนาะหรือว่าพี่ๆน้องๆที่กำลังคิดจะซื้อที่ซื้อหยังก็คิดไตร่ตรองให้ดี ก็อั่นหาข้อมูลก่อนเนาะค่ะจั่งตัดสินใจซื้อเพราะว่าตอนสาวหวึ่งซื้อก็แค่มื้อเดียวเอง เห็นว่ามันใกล้บ้านก็เลยตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บแหมค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สาวหวึ่งก็มีเรื่องฝากเพียงเท่านี้จ้ะเดี๋ยวมื้อหน้า พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ